สวัสดีครับ อัปเดตนะครับ พูดคุยกันนะครับ แล้วก็แชร์ความรู้เทคนิคในการเทรดประจำวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 5 นะครับ มกราคมปี 2569 วันนี้นะครับนะ นอกจากมุมมองทางด้านของตัวกราฟเทคนิคแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาแชร์เทคนิคในการเทรดนะครับ แล้วก็วิธีการในการเข้าไม้กันนะครับ โดยโครงสร้างนะครับที่เราจะมาอ่านกราฟด้วยกันในวันนี้เนี่ยนะครับนะก็จะมีในเรื่องของ นะครับ Market Structure นะครับ ภาพรวมโครงสร้างของกราฟนะครับ สรุปข่าวเศรษฐกิจที่มีผล นะครับต่อพอร์ตการเทรดในวันนี้นะครับ แล้วก็วิธีการดูโซนที่มีนัยสำคัญนะครับนะดูยังไง นะครับนะแล้วก็ภาพรวมนะครับว่า ทิศทางนะครับหรือว่าแนวโน้มนะครับ วันนี้มีปัจจัยอะไรบ้างที่เพื่อนๆต้องติดตามนะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะติดตามนะครับ หรือว่า นะฮะรอดูภาพรวมกันอยู่ในวันนี้นะครับนะ สำหรับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมี ตัวเลขนะครับแล้วก็มีเรื่องของข่าวนะครับเข้ามาก็คือเรื่องของ สหรัฐอเมริกานะครับ โจมตีเวเนซุเอลานะครับนะก็มีการจับประธานาธิบดีไปนะครับนะ ภาพรวมนะครับทำให้ในช่วงเช้าวันจันทร์เนี่ยนะครับตัวกราฟราคาทองคำมีการ ปรับฐานแล้วก็ยกตัวขึ้นรวดเร็วแล้วก็รุนแรงอย่างที่เราคาดการณ์กันไว้ก็คือนะครับ สงครามเนี่ยเป็นตัวจุดชนวนทำให้ทองคำในฐานะของ นะฮะตัว safe haven เนี่ย ดีดตัวขึ้นอยู่แล้วนะครับนะใครตื่นมาแล้วกด buy ก็น่าจะปิดกำไรกันพอสมควรนะครับอ่ะ ภาพในส่วนของตัวข่าวเด่นเนี่ยก็จะมีเรื่องของสหรัฐบุกรวบมาดูโรนะครับในช่วงเช้ามืดวันเสาร์นะครับเปิดฉากปฏิบัติการทางการทหาร ในกรุง นะฮะกรุงกาลากัสนะฮะแล้วก็เข้าควบคุมตัวประธานาธิบดี นะครับแล้วก็มีเรื่องของทองคำนะครับเช้านี้นะฮะดีดตัวขึ้นถึง 1% หรือประมาณ 44 เหรียญ นะครับตอนนี้เกิน 44 แล้วก็น่าจะประมาณ 50-60 เหรียญแล้วถ้าดูจากตัวกราฟในตอนนี้นะครับดีดตัวขึ้นค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงนะครับจากโลขึ้นมาเนี่ยนะประมาณ 70 เหรียญแล้ว นะครับ70 เหรียญนี่ไม่น้อยนะประมาณ 7,000 จุดนะเช้านี้นะครับแล้วก็ UN เนี่ยประชุมฉุกเฉินคืนนี้นะครับเวลาไทยนะ ประมาณช่วง 4 ทุ่มนะครับคณะรัฐมนตรีนะครับความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะจัดประชุมด่วนเพื่อหารือกรณีสหรัฐบุกเวเนซุเอลานะครับซึ่งก็อาจจะทำให้กราฟเนี่ยสะบัดแรงอีกระลอกหนึ่งได้นะครับในคืนนี้นะช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับเราก็จับตาตัวเลข ISM PMI นะครับนอกจากข่าวสงครามแล้วก็ยังมีตัวเลขดัชนีภาคการผลิตของตัวสหรัฐ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามนะครับ เข้ามาใครเข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์คำว่าเข้ามาแล้วให้ทีนะครับ จะขอบคุณมากเลยนะครับนะอ่ะ นะปัจจัยข่าวนะครับในวันนี้วันจันทร์ที่ 5 นะครับ ก็จะมีช่วงเย็นนะครับนะ ตัวเลขสำคัญสำคัญนะครับ อิงจากตัวตารางปฏิทินข่าวนะครับ ทั้งตัว Forex Factory นะครับ แล้วก็จากตัว Investing ด้วยนะครับ วันจันทร์จะมีตัวเลขนะครับ ISM นะครับ PMI นะครับนะ ตรงนี้ช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม นะครับ ที่เพื่อนๆต้องติดตามนะฮะ ส่วนวันอังคารไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็จะไปมีอีกทีนึง นะฮะในช่วงวันพุธนะครับ แล้วก็วันพฤหัสบดี แล้วก็วัน ศุกร์นะครับ ก็จะมีตัวเลขการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานนอกภาคเกษตร ตัวเลขอัตราการจ้างงาน อัตราการว่างงาน หรือว่า non farm นั่นเองนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์แรกของสัปดาห์นะครับ แล้วก็ นะฮะเป็นสัปดาห์ที่เพื่อนๆอาจจะต้องติดตาม แล้วก็ระมัดระวังช่วงปลายสัปดาห์นะครับ ก็จะมีปัจจัยข่าวสำคัญก็คือตัวเลข ADP Non Farm Non Farm Payroll อะไรพวกนี้นะครับนะเป็นปัจจัยข่าวพื้นฐานนะครับไม่ พื้นฐานสำหรับคนที่เทรดมานานแล้วต้องรู้นะครับนะส่วนเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเทรดหรือว่ามือใหม่เนี่ยก็อาจจะต้องศึกษาแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับปัจจัยข่าววันนี้นะครับมีช่วงเย็นเป็นหลัก เพราะฉะนั้นในช่วงเช้าช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะเน้นไปที่การโฟกัสแล้วก็หาจังหวะเข้าเทรดตามโซนหรือว่าตามกรอบนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในมุมของตัวกราฟเทคนิคกันบ้าง เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรออยู่นะครับว่ามุมมองทางด้านของตัวกราฟเทคนิคเนี่ย Market Structure มีตรงไหนนะครับน่าสนใจบ้างนะครับ ตามมุมมองทางด้านของตัวกราฟเทคนิคนะครับนะเบื้องต้นอย่างที่เรานะครับวาดโครงสร้างกันเอาไว้เมื่อ นะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนะ วาดโครงสร้างกันเอาไว้นะครับ อย่างแรกเลยนะฮะโครงสร้างของตัวกราฟทองในตอนนี้นะครับ1นะฮะ xauusd นะครับทองเทียบดอลลาร์นะครับนะก็จะเห็นว่าโครงสร้างเนี่ยมีการปรับฐานยกตัวขึ้นเช้านี้นะครับ ถ้าลบ นะลบการวาดออกเนี่ยจะเห็นว่า ตัวกราฟนะครับด้วย Market Structure เนี่ยเห็นว่ามี 1 ก็คือตัวกราฟมีการปรับฐานยกตัวนะครับ มียก low ขึ้นเห็นไหมเนี่ยมี low สูงขึ้นนะครับ มี high สูงขึ้นเราเรียกว่าเป็น higher high นะครับ มี นะครับ higher low นะ HL ตรงเนี้ยนะครับ มี higher high นะครับH 2ตัวนะครับ แล้วก็มี นะครับ higher low อีกตัวนี้นะครับ ตาม Market Structure หรือว่า SMC เนี่ย ถ้าเรามองดูโครงสร้างแล้วมีการยก low 2 low high 2 high ถือว่าโครงสร้างแข็งแรงชัดเจน นะครับ ก็คือเป็น up trend นั่นแหละนะครับ มีแนวโน้มที่จะยกตัวขึ้นต่อนะครับ ทีนี้ เราจะ ไปรอเข้าตรงไหนได้บ้าง นะครับสำหรับแผนในการเทรดเนี่ยหรือว่ามุมมองทางด้านของตัวกราฟเทคนิคเราต้องวาดโซนก่อนนะครับนะเช้าวันนี้ก็จะมีกรอบนะครับ อย่างแรกเลยใช้ Fibo ดูก่อนนะครับFibo จับจาก low ขึ้นมาหา high ปัจจุบันดูนะครับนะ เข้าเทรดโซนที่มี ความแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นแนวรับหรือว่าแนวต้านนะครับนะอย่างแรกนะครับ Fibo นะครับมองหา key zone ก่อนคือแนว Fibo ที่ 61.8 นะครับตรงนี้ ผมจะวาดเป็นโซนเอาไว้ก่อนนะครับ ให้เรารู้โซนกันก่อน แนวแรกซึ่งเป็นแนวหลักก็คือกรอบ Fibo ที่ 61.8 นะครับตรงนี้กรอบที่2นะครับจะเป็นแนว Fibo ที่ 38.2 ซึ่งถือว่าเป็นแนวรับแต่ว่าไม่ได้แข็งแรงเหมือนแนวแรกนะครับนะแต่ก็สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้มากก็อาจจะหาจังหวะเข้าบริเวณนี้ได้นะครับนะแต่ก็เสี่ยงสูงนะเพราะว่าไม่ใช่แนวรับที่แข็งแรงนะครับตามกรอบ Fibo นะครับนะ แนว Fibo รู้แล้วนะครับต่อมาครับไปหาโซนที่มีปริมาณ volume เข้ามาเยอะนะครับโดยดูจากตัว volume profile นะครับ volume profile นะฮะผมจะลาก volume profile ดูนะครับ กลางดู นะครับโซน volume profile หรือว่าโซนที่มีปริมาณ position เข้ามาเยอะเนี่ยหลักๆก็จะมี นะครับ2โซนด้วยกันนะ1คือตรงนี้นะครับ 4,395 ซึ่งก็น่าจะเป็น trader ที่เพิ่งตื่นมาเห็นจังหวะกราฟขึ้นพอดีแล้วก็ buy กันไปนะครับนะแต่ว่าแน่นอนครับโอกาสโดนล้าง position เนี่ยมันก็มีสูงเพราะว่ามันไม่ได้ราคาที่ดีมากนั่นเองนะครับเพราะนั้นโซนแรก ถ้า มีกำไรแล้วควรออกก่อนเพราะว่าคุณเข้าสูงเกินไปนะครับหลักๆเนี่ยนะครับโซนที่มีปริมาณ position หนาแน่นแล้วก็ นะครับหน้า B จริงๆจะอยู่แถวๆนี้ นะครับ1ก็คือ bullish order block order block เนี่ยดูจากอะไรดูจาก1ก็คือมีลักษณะของการ SW ของกราฟ ก่อนที่จะปิดแท่งเขียวนะครับแล้วก็มีแท่งแดงก่อนหน้านะครับนะเรียกว่าเป็นโซน bullish order block นะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับตัวกราฟเนี่ยจะมีการ SW มาก่อน นะครับนะหรือว่า sideway มาก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็มีแท่งเขียวยาวโผล่ขึ้นมาแท่งหนึ่งนะครับนะหลังจากที่ sideway นะครับโซน bullish OB นะครับตรงนี้ ครับมีแรงซื้อเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ นะครับเหมาะสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยและต้องการ RR ที่สูงนะครับก็อาจจะรอเข้าแถวๆนี้ นะครับนะ แล้วก็มี stop loss ที่ต่ำกว่า low นะครับหรือว่าอาจจะใช้ตัว ATR จับก็ได้เพราะฉะนั้น key zone ในการหาจังหวะเข้าเทรดก็จะมีอยู่2โซนหลักในวันนี้ด้วยกันนะครับคือ1นะครับแผนหลักจะเป็นแผน B นะครับหรือว่า follow buy นะครับโดยมองจากตัวโครงสร้าง Market Structure นะครับจะเห็นว่ามีการปรับฐานยก low ขึ้นนะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอาจจะติดกรอบนะครับ swing higher high นะครับก็คือแนว swing ที่สร้าง high สูงขึ้นแนวนี้ นะในแนวนี้1นะครับแล้วก็2แถวนี้ นะครับ อันเนี้ยตัวกราฟเนี่ยถ้ามองดูนะฮะพื้นฐานเลยก็คือเขาขึ้นมาหา higher high หรือว่ากรอบ swing high เนี่ยอันนี้คือจุดที่เราควรออกจากฝั่ง buy ได้แล้วนะครับ ถ้ามองดูนะจะเห็นว่าตัวกราฟยกขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้นมาหาโซน swing high เนี่ยอันนี้ควรออกจากฝั่ง buy หรือว่าขา buy แล้วควรมองหา จังหวะย่อของตัวกราฟได้แล้วนะครับ บางทีบางท่านอาจจะเอ้ยกราฟมันขึ้นมาเยอะแล้วมันจะขึ้นอีกแล้วรีบ buy อันนี้คือจุดที่เราอาจจะพลาดได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือมองหาสวิงราคาก่อนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ขึ้นมาถึงใกล้แนว higher high แล้วเนี่ยนะครับหรือว่า swing high แล้วอันนี้ควรออกจากฝั่ง buy แล้วรอย่อเป็นหลักนะครับ ซึ่งแนวย่อก็ควรจะรอ นะครับขา buy เนี่ยควรจะรอ buy แถวๆนี้ ด้านล่างถ้าลึกเลยนะครับ หรือว่า 2 ก็คือแนว Fibo ที่ 64.8 แถวๆนี้นะครับ ซึ่งก็ ตรงกับโซน 4,354 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ย้ำนิดนึงว่ามุมมองที่แชร์เนี่ยนะครับไม่ใช่คำแนะนำการเทรดโปรดใช้วิจารณญาณด้วย เป็นการแชร์ความรู้และก็เทคนิคการเทรดนะครับ โดยหาจังหวะเข้าด้วยเทคนิคเทรดที่อธิบายนะครับนะก็โปรดใช้วิจารณญาณของเพื่อนๆเองด้วยนะครับ ภาพรวมเนี่ยเป็นเรื่องของการย่อแล้วหาจังหวะ follow นะครับนะซึ่งกรอบแนวโน้มหลักเราไม่ทิ้งนะครับ เวลาเพื่อนๆมองกราฟเนี่ยให้มองดูภาพรวมเทรนหลักด้วยว่าเป็นเทรนอะไร อย่างเช่นตอนนี้พี่ทองเนี่ย H4 เนี่ย นะครับ H4 เขาเป็นอะไรครับ เป็น ขาลงเหรอ ไม่ใช่นะครับ <laughs> เป็นขาขึ้นนะครับนะ เพราะนั้นเวลาเพื่อนๆดูกราฟอาจจะดูกรอบหรือว่าแนวโน้มหลักด้วย เขาย่อตัวลงมาเนี่ยนะครับ นะฮะโซนรับโซน demand เนี่ยนะครับไม่หลุดยกตัวขึ้นก็ นะฮะเบื้องต้นไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้มนะครับ เป็นการย่อมาปรับฐานแล้วก็ยกตัวขึ้นนะครับ สังเกตว่าจะเห็นว่ามีเรื่องของการย่อตัวลงมา test นะครับเห็นไหม โซน FVG หรือว่า Fair Value Gap เนี่ยนะครับแล้วก็ยกตัวขึ้นเลย นะครับ เบื้องต้นวันนี้ ก็ให้มองหาแนวรับแนวต้านเอาไว้ด้วยนะครับนะเช่นโซนนี้เนี่ยเป็นแนวต้านของตัวกราฟ นะครับ แล้วก็เป็นแนว swing Higher High นะครับในกรอบ H1 นะเห็นไหม ครับแนวเนี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างตอนนี้เรียกว่ามีการปรับฐานยกตัวนะครับ แต่ว่าเขาไปติดโซน ด้านบนซะก่อนนะครับ ตอนนี้เลยไม่เหมาะสำหรับการไล่ buy หรือว่า follow buy คุณควรไล่ buy ไหมครับ ถ้ากราฟขึ้นมาหา โซน higher high หรือว่าโซน swing high หรือว่าโซน swing ปลายไส้เนี่ยควร buy ไหมก็ไม่ควร buy ใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญก็คือการรอย่อ buy เมื่อของถูกนะครับ หรือว่า sell เมื่อของแพงนะครับนะ ของแพงก็คือการที่กราฟเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาเยอะเลยนะครับนะอาจจะหาจังหวะ S หรือว่า short ได้นะครับ แล้วถ้า buy ล่ะ buy ก็ถ้าของลงมาถูกเนี่ยเราก็ควรหาจังหวะเข้าซื้อหรือว่าช้อนซื้อนั่นเอง นะครับเพราะราคามันลงมาแล้วนั่นเองนะไม่ใช่แบบโอ้โหของแพงคุณซื้ออย่างเดียวเลยซื้อตอนราคาแพงไม่ใช่นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ ซื้อเมื่อของถูกขายเมื่อของแพงนั่นเองนะครับนะทีนี้แล้วเราจะเข้าโซนไหนอย่างที่บอกไปเลยครับนะฮะเรามองหาโซน Fibo นะครับแล้วก็โซนที่มี volume เยอะลาก Fibo มาหา high นะครับจุดไหนเป็นจุดที่เป็นแนว Fibo 6.8 บ้างก็ mark โซนเอาไว้ก่อนนะครับโซนนี้ ครับกับ 38.2 นะครับแต่ว่า 38.2 เนี่ยมันก็ไม่ได้แข็ง เหมือน 60.8 นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเฉพาะคนที่รับความเสี่ยงได้นะครับถ้าให้ดีควรอาจจะรอ buy บริเวณแนว Fibo ที่ 60.8 เป็นหลักนะครับด้านล่างแถวๆนี้ ครับโซนนี้เป็นหลักนะครับในการที่เราจะ buy ได้เนี่ยนะครับอาจจะต้องรอดูว่าเมื่อถึงโซนแล้วนะครับมี PA หรือว่ามี price action กลับตัวหรือยังนะครับถ้ายังไม่มีก็อาจจะยังไม่ buy อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะมีโซนที่เรา นะครับ ต้องมองคือ1นะครับ bearish order block นะครับซึ่งโซน bearish order block เนี่ยนะครับก็คือโซนที่มี นะครับลักษณะของการ XW นะครับก่อนที่จะมีแท่ง แดงยาวกว่าแท่งเขียวก็คือตรงนี้ นะครับเรียกว่าเป็นแนว bearish order block นะ แนว OB นะครับเนี่ยโซนนี้นะครับเรียกว่าเป็นแนว bearish order block ในช่วงที่ขึ้น test OB หรือว่าแนวรับหรือว่าแนวต้านเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้เลยก็คือนะครับเมื่อถึงแนวต้านหรือว่าถึงแนวรับเพื่อนๆไม่ควรที่จะกดไม้เลยนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือรอดูว่ามีลักษณะของ price action กลับตัวไหมนะครับ ไม่ใช่แบบถึงโซนแล้ว buy หรือว่า sell เลยนะครับสิ่งสำคัญก็คือต้องดูว่ามีลักษณะของ price action กลับตัวหรือเปล่านะครับอาจจะดูในกรอบ15นาทีก็ได้นะครับนะซึ่งตอนนี้เนี่ย ยังไม่มี PA กลับตัวนะครับเพียงแต่แค่ถึงโซนเท่านั้น นะครับก็จะถึงโซนสวิงนะครับตอนนี้นะ ก็คือ higher high นะครับ higher high นะครับนะก็คือแนวที่กราฟเนี่ย swing high เอาไว้นะครับก่อนที่จะย่อปรับฐานนั่นเอง นะครับนะเห็นไหม แล้วก็มีสวิงนะครับ higher low นะด้านล่างก็คือแนวที่เขายก low ขึ้นส่งขึ้น นะครับสองโซนมาเป็นโซนเอาไว้นะครับทีนี้โซนที่จะ buy ก็จะมี 6.8 กับโซนที่มี volume เยอะนะครับเพราะนั้นโซนที่เราจะมองกันวันนี้หลักๆ1 1เลยนะครับ 4350 4355 นะครับแนวที่ 2 แนว bullish order block นะครับ ด้านล่าง นะฮะของถูกนะครับค่อยหาจังหวะเข้าซื้อแถวๆนี้ ด้านบนนะครับเรียกว่าเป็นกรอบ swing higher high นะครับนะ ควรหาจังหวะเข้า sell ไหมถ้าขึ้นด้านบน จริงๆยังไม่ควร sell นะต่อให้มันน่า sell ก็ตามนะครับนะว่าเทรนหลักจะเป็น up trend นะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องจำไว้เลยก็คือไม่ควรสวนเทรนถ้าสวนพอร์ตคุณต้องหนาพอนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือต้องมี SL ด้วยนะครับนะแล้วก็อาจจะต้องดูด้วยว่าโซนที่คุณจะ sell เนี่ยตรงกับแนว Fibo สำคัญอะไรไหมนะครับนะในการที่จะ sell เนี่ยอาจจะต้องลากดูว่า ใกล้แนวอะไรหรือเปล่านะครับนะถ้าจะ sell ก็อาจจะต้องไปนู่นนะครับแถวแถว4445 4450นะครับถึงจะเหมาะกับการ sell หน่อยนะครับสูงมากๆแพงมากๆเนี่ยถึงจะมีการเทขายนะครับนะด้านบนนะครับแถวๆนี้ 4445 4455นะครับก็อาจจะรอด้านบนนะฮะสูงหน่อยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นแนวสำคัญนะครับว่าตรงกับแนว Fibo ที่ 61.8 ด้วยนะครับโซนนี้ นะครับนะแล้วก็ตรงกับ supply นะครับด้วยแล้วก็ตรงกับแนวต้านตามกรอบ Fibo ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะ sell ก็อาจจะต้องรอโซนที่มีโอกาสมากกว่าแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะ sell ตอนนี้แน่นอนนะฮะเสี่ยงสูงเพราะว่าไม่ได้ตรงกับแนวอะไรเลยนะครับนะก็มีแค่ higher high แค่นั้นเลยนะครับนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะกลับตัวแล้วก็หรือมีโอกาสกลับตัวจริงไหมนะครับไม่ได้ตรงกับแนว Fibo ไม่ได้ตรงกับจุดที่มีแรงเทขายออกมาเยอะหรือว่า supply zone นะครับนะเพราะฉะนั้นขา S ถ้าอยากจะ sell นะครับคันมือควรรอตามโซนวิธีหาโซนครับถ้าคุณจะ sell อาจจะต้องลากจาก Fibo จาก high ลงมาหา low ก่อนนะครับนะในหน้าต่างกราฟที่คุณเทรดนะครับแล้วก็ดูว่า โซน supply อยู่ตรงไหนด้วยนะครับโซนแนวต้านตามกรอบ Fibo อยู่ตรงไหน นะครับ supply ก็คือจุดที่มีแรงเทขายออกมาเยอะนะครับนะทำให้ราคาเนี่ย break low ลงไปได้นะครับนะจุดที่กราฟจะ retest เนี่ยแล้วมีโอกาสเทขายได้ก็คือจุดนั้นแหละนะครับงั้นตรงนี้ถ้า retest นะครับก็มีโอกาสโดนเทขายเพราะตรงกับโซน Fibo ที่ 61.8 ด้วยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ นะครับเบื้องต้นจะเป็น key zone สำหรับวันนี้นะครับอย่างแรกโซนหลักสิ่งที่เพื่อนๆต้องมองก็คือขา buy นะครับเพราะว่าเทรนหลักนี่เป็นขาขึ้น up trend นะครับแล้วก็มองดูจากตัว RSI หรือว่าโมเมนตัมของกราฟนะครับ จะเห็นว่า RSI เองก็ ยืนเหนือ นะครับโซน 50 นะแต่ว่าเข้าสู่โซน overbought นะครับหรือว่ามีแรงซื้อมากเกินไปในตอนนี้นะครับมีแรงซื้อมากเกินไป นะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือรอย่อนะครับวันนี้ขา buy เป็นหลักนะครับรอย่อหาจังหวะ follow นะครับส่วนขา sell ไปรอด้านบนนะครับไปรอเมื่อของแพงก็หาจังหวะ sell สั้น แต่หลักๆก็ควรจะเน้นไปที่การ buy เป็นหลักนะครับหนึ่งก็คือปัจจัยข่าวหนุนนะครับมีหลายข่าวด้วยกันในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งนะครับพวกนี้หนุนสินทรัพย์ปลอดภัยหรือว่า safe haven อยู่แล้วในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงนะครับมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นขา buy รอย่อเป็นหลักนะครับขา sell ควรรอเมื่อถึงจุดที่มีโอกาสจริงๆค่อย sell แต่ก็ต้องเป็นการ sell สั้นเพราะมันเป็นการสวนเทรนหลัก นะครับอ่ะโอเคนะครับอัปเดตมุมมองนะครับแกะกราฟแล้วก็ key zone นะครับวันนี้สรุปไว้คร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ trader เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับเรากำลังนะครับ เรียกว่าปรับเพจนะปรับนะครับทุกอย่างเนี่ยให้เป็นแนวการแชร์ความรู้เพราะว่าปีนี้ต้องการจะนะครับสร้างให้ทุกคนเนี่ย ฝึกแล้วก็เทรดได้ด้วยตัวเองนะครับต่อไปเหมือนกันนะครับอาจจะลดเรื่องของนะครับแผนเทรดหน้าเพจลงไปนะครับนะต่างๆนะครับนะแล้วก็เน้นไปที่ความรู้เป็นหลักใครชอบแนวนี้คอมเมนต์เอาไว้ให้ทีนะครับเป็นกำลังใจให้ผมโค้ชเจคุณเจนนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ